สวัสดีค่ะ8 โมงแล้วนะคะ ที่ยายแมวจะจัดไก่พะโล้แหละนะคะให้เจ้าอ้วนมัน นี่มีทั้งหมูทั้งไก่นะคะ มันกว้างอยู่ในตู้เย็นยายแมวเลยเอามาต้มจะเลย ตามจันกันนะคะ ไก่มังหมูมังปุ่นกันไป นี่ยายแมวใส่ฟองเต้าหู้กันนะคะตุ้งนึง นี่ไก่12 ลูกนะคะเดี๋ยวยายแมวจะมักซีอิ๊วดำเอาไว้ ยายแมวชอบไก่ดำ ยายแมวชอบไก่ดำนะคะเดี๋ยวยายแมวจะมักเอาไว้ อย่างอื่นก็มีน้ำตาลนะคะ ซอสปรุงรสซีอิ๊วดำ น้ำมันหอยนะคะ เดี๋ยวมีปุ๋ยกักอบเชย มีซ้ำสหายยายแมวนะคะรากผักชีพริกไทยหัวเทียม เดี๋ยวยายแมวจะปัดให้หอมนิดนะคะแล้วยายแมวจะใส่หมูลงไปรวนคือว่าปัดหมูนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะปัดให้หอมก่อนนะคะแล้วก็ใส่หมูใส่ไก่ลงไปปัดในตาเลยเอ้ยในหม้อเลยไม่ต้องใส่ตาอยู่แล้ว วันนี้ยายแมวใส่พริกไทยนิดนะคะไม่หมากไอ้เจ้าอ้วนมันได้กินกัน ใส่หมากมันแป๊บ ได้แล้วนะคะยายแมวก็ใส่ไก่กับหมูลงไปเลย ลงไปรวนให้พอสุกนะคะ แต่ยายแมวก็เติมน้ำ นี่น้ำตาลปี๊บนะคะ ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งก้อนนะคะประมาณ2 ช้อน ซอสฝาเขียวนะคะประมาณ3 ช้อนยายแมวกาว เกลือนะคะ ยายแมวใส่กระนอนะคะ2 ก้อนกระนอหมู เดี๋ยวยายแมวใส่น้ำด้วยนะคะ เยือกหนึ่งนะคะยายแมวใส่ ยายแมวใส่ปุ๋ยคักนะคะ เป็นป้งมันแล้วหมด อบเจย ยายแมวใส่ไก่เลยนะคะ12 ฟอง ใช้ได้เลยนะคะ โบไม้ควันจบนี่โมนี่ โอ้ยเต็มหน้าว่ะยายแมวใส่ฟองเต้าหู้เลยนะคะเดี๋ยวยายแมวหยิบใส่ดีว่า กลัวมันจะหล่นนะคะ พอดีนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเปิดไฟน้อยๆไว้นะคะ คิดว่าไม่หล่น เดี๋ยวยายแมวจะเปิดไฟวงในไว้นะคะ โอ้ยเกือบได้เลยนะคะเดี๋ยวยายแมวจะเติมน้ำปลาอีกนิดนึง
อ้วน อ้วนเด้อ อ้วน โอ้ยจะได้ยินนี่เหรอ
เติมน้ำตาลอีกช้อนนะคะ
โอ้ตรวจแมวตอมไปนี่กี่ร้อยนะ อันนี้เอา
อีกแป๊บก็ได้เลยนะคะ
อ้วนมาเด้
ยายแมวต้มไก่12ฟองนะคะทั้งหมูทั้งไก่ก็
มาทอดแพมเพิร์สก่อนมามึงมา
ทั้งหมูทั้งไก่ก็ประมาณโลเลือนะคะ
ร้อนแล้วเร็ว ทอดแพมเพิร์สก่อน
แล้วก็ฟองเต้าหู้ทุ่งนะ
เอา
เกือบได้เลยนะคะ ยายแมวใส่ทุกอย่างอยู่ฟางหน้านะคะ
ไอ้หยัดแหนม
ไม่ต้องแรงดัง
เอานิ้วหนังหนังหนัง
มีเสียงรบกวนนิดนะคะ
ไปมึงไปล้างขี้
ทั้งหมูทั้งไก่นะคะยายแมวใส่ลงไปมันกว้างกว่าในตู้เย็นเต็มไปหมด เลยเอามาต้มจ้ะ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งได้แล้วนะคะ ยายแมวคิดว่าคงจะสุกแล้ว นี่ไก่นะคะไก่ยายแมวใส่หนังหมูกันนะคะ หนังหมูนี่เพื่อจากโกมัน เต็มหม้อเลยนะคะยายแมวขี้เกียจนี่ปีขี้การนี่เปลี่ยนหม้อแล้วก็เลยใส่ไปแบบนี้ มีหมูสามชั้นมีปีกไก่มีกะมีหนองไก่มีหนังหมู ไอ้อ้วนมันจอบนะคะมันออกหวานๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวเดือดสักเดียวก็ได้เลย ค่อยป่าโลนะคะ ยายแมวเปิดไฟหน่อยๆเอาไว้ นี่น้ำนะคะ ไม่ดำหมากดำหมากแรงมิ้นมิ้นก้ม มิ้นสีดำนะคะ เดี๋ยวยายแมวให้เดือดสักแป๊บนะคะ นี่มีปีกไก่3 ปีกนะคะยายแมวใส่ไปหมดเลย
กินให้ดีกินให้ดี เอาเลยไม่อ่ะ มาวนมาเดี๋ยวปวดเอาไว้ลง
ยายแมวคิดว่าได้แล้วนะคะรสชาติหวานๆเค็มๆแต่ออกไปทางหวานนิดนึง
วนมันร้อนนิดหน่อย แม่เอ้ยลูกพี่อยู่ไหนกว่าดอยไม่รู้อย่าง หนัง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 
ได้แล้วนะคะไก่พะโล้ยายแมว
เป่าก่อนนะ
เสร็จแล้วนะคะไก่พะโล้ยายแมว ควันกระมุ่งโจงเจ้งเลย
จะตรวจไปปิดน้ำก่อน ตรวจน้ำซุปกันตรวจน้ำซุป
ยายแมวใจไก่12ฟองนะคะ ฟองเต้าหู้ทุ่งหนึ่งทั้งหมูทั้งไก่ก็ประมาณโลเลื่อๆนะคะ เกือบโลครึ่ง
เก่งแบบนี้
ยายแมวใจเวลาต้มก็ประมาณชั่วโมงนึงนะคะพอยายแมวไม่แคบเคี่ยวไปเรื่อยๆให้เนื้อมัน
ร้อนนะหน่อย
เปื่อยนิ่ม อ้วนมันจอบ
ร้อนไหม
ไก่พะโล้บานๆนะคะ
ลุงเปิดเป๋าก่อนนะ
ใส่ปุ๋ยกักอบเชย น้ำมันห้อยซอสฟ้าเกี้ยวน้ำตาลเกลือ รากผักชีหัวเทียมพริกไทยนะคะ โอเคนะคะเสร็จแล้วค่ะ
หืม
ไก่พะโล้ใหญ่แมว
ถือก่อนน้องถือก่อนถือก่อนน้องถือก่อนน้องถือก่อนก่อนก่อน เอาถือก่อน.